ประเทศเยอรมนีถือเป็นผู้นำเข้ารองเท้าที่สำคัญอันดับสองของโลก รองจากสหรัฐอเมริกา และเป็นผู้นำเข้ารองเท้าสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของสหภาพยุโรป ในปี สองพันสิบแปด เยอรมนีนำเข้ารองเท้าคิดเป็นมูลค่า สิบสามจุดหนึ่งแปด พันล้านเหรียญสหรัฐ ชาวเยอรมันนิยมรองเท้าที่เน้นการใช้งานและความสะดวกสบาย ในปัจจุบันมีคนเยอรมันจำนวนมากหันมาสนใจรองเท้าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม หรือ Eco-Friendly ที่ทำจากวัสดุหรือกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังมีความนิยมในรองเท้าที่สามารถสวมใส่ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและออกกำลังกาย และอีกตลาดที่สำคัญก็คือรองเท้าเพื่อสุขภาพสำหรับตลาดเฉพาะ เช่น ตลาดผู้สูงอายุ นับเป็นสินค้าที่มีการเติบโตอย่างคงที่ตามปริมาณการเพิ่มขึ้นของผู้สูงอายุ ปัจจุบันประเทศเยอรมนีมีประชากรผู้สูงอายุเกิน หกสิบสอง ปีอยู่หนึ่งในห้าหรือประมาณ สิบหกจุดห้า ล้านคน และคาดว่าจะมีผู้สูงอายุชาวเยอรมันเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน ภายในปี สองพันหกสิบ การเข้าสู่ตลาดสามารถทำได้ผ่านสมาคมการค้าเกี่ยวกับรองเท้า หรืองานแสดงสินค้าต่างๆ เช่น สมาคมการค้าเกี่ยวกับสินค้ารองเท้าในเยอรมนี งานแสดงสินค้าในเยอรมนี เช่น งานแสดงสินค้านานาชาติสำหรับสินค้าหัตถกรรม ช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ณ กรุงเบอร์ลิน งานแสดงสินค้านานาชาติสำหรับสินค้ารองเท้าและเครื่องประดับ งานจะจัดขึ้น สอง ครั้งต่อปี ในช่วงเดือนมีนาคมและเดือนกันยายน ณ เมืองดิสเซนดอร์ฟ งานแสดงสินค้าเครื่องหนังนานาชาติ จัดขึ้นทุกๆ สอง ครั้งต่อปี ในเดือนมีนาคมและเดือนกันยายน ณ เมืองออฟเฟนบาร์ก และหน่วยงานด้านการค้าและแพลตฟอร์ม บี ทู บี สหภาพยุโรปค่อนข้างเข้มงวดต่อผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารเคมีทุกประเภท รองเท้าเพื่อสุขภาพส่วนมากมักมีส่วนประกอบของยางพารา ผู้ผลิตรองเท้าที่ใช้ยางพาราควรคำนึงถึงตรารับรองมาตรฐาน เช่น เอฟ เอส ซี ตราสัญลักษณ์ที่รับรองว่ายางพารามาจากแหล่งเพาะปลูกที่ยั่งยืน ตราสัญลักษณ์รับรองว่าผลิตภัณฑ์ยางพาราผ่านกระบวนการผลิตที่เป็นธรรม ส่งเสริมสภาพการทำงานและความเป็นอยู่ของผู้ผลิตยางดิบ ตรารับรองว่าผลิตภัณฑ์มาจากพื้นที่เกษตรกรรมยั่งยืน ตามหลักเกณฑ์ Sustainable Agriculture Network มุ่งไปที่การจัดการพื้นที่ป่าที่มีระบบนิเวศค่อนข้างอ่อนไหว ฉลากรับรองเกษตรอินทรีย์สำหรับผลิตภัณฑ์ยางลาเท็กซ์ สารรับรองการตรวจสอบสารมลพิษอื่นๆ เนื่องจากตลาดรองเท้าสุขภาพเป็นตลาดที่มีกลุ่มเป้าหมายเติบโตอย่างต่อเนื่อง ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพจึงควรศึกษาความต้องการของตลาดและแนวโน้มของสินค้าอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนการเพิ่มมูลค่าของสินค้าด้วยการศึกษามาตรฐานการขอรับตรารับรองจากยุโรป เพื่อประโยชน์ทางการค้าของผู้ประกอบการไทย และการขยายตลาดสินค้าไทยไปยังต่างประเทศ เพื่อเพิ่มมูลค่าการค้าให้กับประเทศไทย